คาถาชนะมาร ให้สวดภาวนาเพื่อให้เอาชนะจากคนไม่ดีได้ คนไม่ดี ทำอันตรายเราไม่ได้เลย หลังจากเราท่องคาถานี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พุทธายะ โมคคัลลานัญ จะมหาเถโร อิทธิมันโต อานุภาเวนะ เชยยะสิทธิเม สาธุ สาธุ สาธุ